สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มีอันจะกินในวิดีโอนี้นะจ๊ะ ก็จะมารีวิวของกินจ้ะ นี่เลยนี่เลย ทำทะเดิม คาพิสแลคโตนะคะ ถามว่ามันแตกต่างจากคาพิสแลคโตปกติยังไง ต้องบอกว่าเจ้าขวดนี้มันพิเศษนะคะ เพราะว่านางถูกออกแบบมาใน concept 片想いนะคะ 片想いคืออะไร คาตะแปลว่า ข้างเดียวนะคะ โอโมอิแปลว่าความคิดนะคะ ดังนั้น 片想いก็แปลว่าความคิดข้างเดียว คิดไปเองคนเดียว หรือแอบรักข้างเดียวนั่นเองจ้า ไปฮักเมาเปิ้ลนั่นเองเนาะ ไปฮักเมาก็เจ้านะจ๊ะ ก็ มันเป็น concept ที่แบบเธอพอเห็นแล้วแบบ เฮ้ย 14 อีกครั้งอ่ะ มันทำให้ฉันแบบกลับไปสู่อายุ 14 อีกครั้งนะคะ ดังนั้นก็อย่าถามอายุปัจจุบันนะจ๊ะ คือเห็นแล้วแบบเธอมันน่ารักกุ๊กกิ๊กอะคือแบบสมกับเป็นญี่ปุ่นนะคะ ก็ ที่จริงมันมีหลายลายมากนะคะ ก็ได้มา2ลายนะ อันนี้คือฝากเพื่อนซื้อนะคะ ฝากเพื่อนซื้อมา มาดูดีไซน์ concept ของเขานะ เนี่ย ถ้าถามว่ารสชาติอะมันแตกต่างจากอันปกติไหม ไม่ค่ะ รสชาติเหมือนปกตินั่นแหละ อันนี้เป็นรุ่นที่ไม่ใช่น้ำซ่านะคะ ก็ถ้าเป็นน้ำธรรมดาเขาก็จะอ่านออกเสียงว่า อ่านเสียงว่าอะไรวะ นี่คาลูปิสุวอตานะคะ เป็นน้ำธรรมดาที่ไม่ซ่านะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำซ่านะคะ จะอ่านออกเสียงว่าคาลูปิสุโซดะนะ โซดะก็คือโซดานั่นเองนะจ๊ะ มาดูลายกัน นี่ด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นสาวน้อยเห็นไหม เป็นสาวน้อยนะคะ ที่นางนั่งอยู่ที่สระว่ายน้ำนะจ๊ะ นางนั่งทำอะไรนะคะ นี่ นางไม่ได้แอบอู้งานนะจ๊ะ นางกำลังนั่งดู นี่ นางกำลังนั่งดูหนุ่มน้อยคนนึง สะท้อน นี่เห็นไหม นางกำลังนั่งดูหนุ่มน้อยคนนึงนะคะ ที่กำลังขัดสระว่ายน้ำอยู่อ่ะเธอ ซึ่งเราจะต้องดื่มให้หมดนะ พอเราดื่มหมดเนี่ย เราจะเห็นเงาสะท้อนของสองด้านที่มันมาประกอบกันเธอ มันก็จะกลายเป็น concept ที่แบบ แอบรักข้างเดียวอ่ะ อารมณ์แบบแอบรักเพื่อนในห้องเรียนอ่ะ แอบรักรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย เธอแบบ กุ๊กกิ๊กอนุเนี้ย อีกลายหนึ่งนะจ๊ะ นี่ ก็นี่เห็นไหม เป็นรูปหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะคะที่ อยู่ตรงทางรถไฟเนาะกำลังจะข้ามทางรถไฟอ่ะทีนี้พอมาดูอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ยหยดน้ำมันเกาะอะ จะเห็นว่าเป็นสาวน้อยคนหนึ่งนะคะ นางกำลังเดินตามชายหนุ่มไปนะคะ สาวน้อยคนนี้ก็อารมณ์แบบ ได้แค่แบบแอบชอบอยู่ไกลๆอ่ะเธอก็เลยแบบอุ๊ยจริงอ่ะคืออยากจะเดินข้างเขาแหละ แต่ก็แบบไม่กล้าไง ไม่กล้าเอ่ยออกไปว่าฉันชอบเธอนะก็เลยแบบได้แค่แบบเดินตามหลังผู้ชายต้อยๆไปนะคะ ด้วยความที่แบบแอบรักอ่ะเนาะนี่ ก็เดี๋ยวจะเอารูปเต็มขึ้นให้ดูนะเธอ คือมันกุ๊กกิ๊กมาก แล้วจะบอกว่ามีหลายลายมากนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ส่วนราคานะ ก็149 เยนนะคะ 149 เยนก็ เท่าไหร่อ่ะ 41 บาท เอ้ย 45 บาท 10 สตางค์นะคะ ก็ที่ไทยยังไม่มีขายนะคะ ก็นี่ก็ฝากเพื่อนซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่คิดว่าในอนาคตอะถ้ารุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นที่แบบมันฮิตมันบูมมากอะคิดว่าน่าจะมีคนเอาเข้ามาขายที่ไทยนะคะ ก็ รสชาติไม่แตกต่างจากปกติ เพียงแต่ว่าดีไซน์มัน คุกคิคิคุอาโนเนะนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่มารีวิวของกินเฉยๆนะคะ ก็เหมือนเดิมจ้า ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับตะไคร้นะคะ ให้ช่อง
Lady Weena.
Lady Weena อากรูแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่อง Lady Weena ใน Facebook ด้วยนะจ๊ะสำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม และเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย